ของเขาเริ่มมาแต่เมื่อใดของเราเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึง ยี่สิบสาม วันนี้นะครับ ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบเอ็ด บางคนว่าอยู่ทางนอกบางคนอยู่ตั้งอำเภอตั้งที่ตั้งที่เขาเห็นอย่างแนวกิจกรรม ยี่สิบเอ็ด นะครับเราเป็นพิธีรวมข้าวนะครับเอาเขาทั้งหมดทั้ง สี่สิบเอ็ด หมู่บ้านมาร่วมกัน ทำไมต้องมีประเพณีบุญคุ้มข้าวใหญ่นะครับโดยความเชื่อตั้งแต่โบราณโบราณนะครับโบราณคนไทยวิถีคนไทยอยู่คู่วิถีชาวนาอยู่คู่วิถีชุมชนพากันเฮ็ดไทยเฮ็ดหน้าแล้วอย่างพระเพิ่นสอนไว้พากันเฮ็ดกันสร้างให้แบ่งเป็นสามส่วนส่วนหนึ่งเอาไว้อยู่ไว้กินส่วนหนึ่งเอาไว้ใส่ส่วนหนึ่งเอาไว้ท่านซึ่งวันนี้อำเภอประจักษ์ศิลปาคมของเราทั้ง สี่สิบเอ็ด หมู่บ้านสามตำบลประกอบด้วยตำบลนาม่วง สิบสี่ หมู่บ้าน ตำบลอุ่มจาน สิบสี่ หมู่บ้านตำบลห้วยสามพาดอีก สิบสาม หมู่บ้านเป็น สี่สิบเอ็ด หมู่บ้านรวมแรงร่วมใจนะครับรวมแรงร่วมใจที่จะได้อนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีงามนะครับให้คงอยู่และตลอดไปซึ่งวันนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับกว่าจะมาได้ถึงของเรารอมาเป็นปีนะครับบ่เป็นการตัดสินใจของผู้หนึ่งผู้ใดตัดสินใจกันบัดน้ำพีน้ำนองน้ำหัวหน้าส่วนราชการว่าเอาไผ่เฮ้าปีนี้บุญบันเฮ้ามันยิ่งใหญ่เอาต้องใหญ่ๆลงความเห็นร่วมกันทั้งคณะกรรมการไม่ว่าคณะกรรมการคุ้มข้าวใหญ่วัฒนธรรมอำเภอประจักษ์ศิลปาคมหัวหน้าส่วนราชการตลอดถึงฝ่ายปกครองทุกๆท่านนะครับเพิ่นได้ร่วมกันว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งวันนี้ประธานในพิธีประธานในการจัดงานของเราก็คือท่านนายอำเภอประจักษ์ศิลปาคมท่านสุรเชษฐ์ไขโพนะครับแล้วก็ประธานนะครับในการเปิดงานวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านสสดรธีรชัยแสงแก้วสสพรรคเพื่อไทยเขตอำเภอประจักษ์ศิลปาคมของเรานะครับอีกสักครู่ก็จะได้เรียนเชิญท่านขึ้นสู่เวทีนะครับวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากพ่อแม่พี่น้องหัวหน้าส่วนราชการทุกทุกส่วนที่สำคัญพ่อแม่พี่น้องตาดำๆม่องๆแม่งๆท่านเป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ขอนำเรียนว่าข้าวที่ได้มารวมกันทั้งสามอำเภอนะครับเพิ่นบ่ได้มาจ่ายขายจ่ายค่าหมอลำ เงินค่าหมอลำมาจากไหนมาจากน้ำจิตน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องทั้ง สี่สิบเอ็ด หมู่บ้านของอำเภอประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีเข้าได้แล้วไปเห็นอย่างหนึ่งเพื่อสาธารณกุศลนะครับข้าวที่ได้วันนี้ได้ข้าวประมาณสิบตันปีนี้เพื่อสาธารณกุศลไม่ว่าคนป่วยคนยากไร้นะครับคนป่วยคนยากไร้และนายอำเภอปีนี้นายอำเภอลงทุนทำนาเองสิบห้าไร่ข้าวนานายอำเภอไม่ได้เอาไปสีแจกคนยากไร้คนป่วยคนพิการก็ เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกทุกท่านทุกทุกภาคส่วนท่านปลัดอำเภอท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านทั้ง สี่สิบเอ็ด หมู่บ้านนะครับเรียนเชิญเลยครับท่านสบตซึ่งจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้ความร่วมมือจากหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องทุกภาคส่วนนะครับที่ให้ความร่วมมือไม่ว่าทางผู้กำกับทุกๆส่วนนะครับ ตอนนี้ทางท่านประธานนะครับเดินทางแล้วรอสักครู่นะครับก็จะเป็นการกล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้ซึ่งสรุปนะครับทางด้านนายอำเภอประจักษ์ศิลปาคมของเราบอกว่าวันนี้เป็นการคืนความสุขให้แก่พี่น้องชาวอำเภอประจักษ์และพื้นที่ใกล้เคียงทุกทุกคน ดีใจบ่ครับได้เบิ่งหมอลำไงดีใจบ่ สุดยอดสุดยอดนะครับ สักครู่นะครับซึ่งวัตถุประสงค์ก็ได้พูดมาแล้วว่าเป็นการหนึ่งการอนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีงามของคนไทยที่อยู่คู่กันมาตั้งแต่โบราณโบราณจนถึงและจะสืบสานตลอดไปนะครับลำดับต่อไปนะครับผมจะขอกราบเรียนเชิญ พระท่านประธานในการจัดงานนะครับรองหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับทุกๆท่านนะครับ
เดินบักใหญ่เดินบักกว้าง
ทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่ากำนันทั้งสามตำบลตำบลนาม่วงกำนันปั้นประสิทธิ์ภูชารถกำนันตำบลห้วยสามพาท่านสงรถชูศรีสมและกำนัน
เต็มดีเป็นแสน คนเป็นแสน
อุจารท่านสุรพงษ์ จันทวัฒน์นะครับสามตำบลพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนนะครับทุกทุกท่านทั้งสี่สิบเอ็ดหมู่บ้านได้ร่วมแรงร่วมใจกันในวันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากคนใดคนหนึ่งงานนี้จะเกิดไม่ได้ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกทุกท่านลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญในการประธานในการจัดงานท่านนายอำเภอประจักษ์ศิลปาคมท่านสุรเชษฐ์ไขโพได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงานวันนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่านสสดรธีรชัยแสนแก้วนะครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเจ็ดเขตอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการท่านกำนันทุกตำบลท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านและก็พี่ และพี่น้องชาวอำเภอประจักษ์ศิลปาคมและก็ใกล้เคียงทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมสุรเชษฐ์ไขโพครับนายอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะครับก็ต้องขอแสดงความชื่นชมยินดีกับพี่น้องอำเภอประจักษ์ศิลปาคมเรานะครับในบุญประเพณีวัฒนธรรมบุญกุ้มข้าวใหญ่ของอำเภอเราซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการจัดมหรสพก็คือหมอลำคณะใหญ่นะครับเราเป็นกิ่งอำเภอนะครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับและก็ได้รับการยกฐานะเป็นอำเภอเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบยังไม่เคยมีนะครับคณะหมอลำใหญ่มันนะครับมาแสดงในบุญประเพณีกุ้มข้าวใหญ่ของเรา ผมนะครับมาเป็นนายอำเภอประจักษ์นะครับ เมื่อวันที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับซึ่งในขณะนั้นเราก็เตรียมการจัดประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่นะครับผมก็เห็นว่านะครับบุญประเพณีมันต้องใหญ่สมชื่อนะครับก็เลยคิดแล้วก็ปรึกษาหารือกับท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับว่าเราจะทำยังไงให้บุญประเพณีกุ้มข้าวใหญ่ของเรานะครับ เป็นการขอบคุณนะครับให้กับพี่น้องประชาชนและก็เป็นการมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่ง ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าการจัดงานในครั้งนี้การจัดจ้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะครับไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการแม้แต่บาทเดียวนะครับเราใช้แรงศรัทธานะครับแรงสามัคคีจากทุกภาคส่วนนะครับเรามีกิจกรรมที่เป็นการหารายได้นะครับเพื่อสาธารณกุศลนะครับก็คือในในส่วนของสอยดาวสามัคคีนะครับและก็การโฮมพาแรงนะครับและก็หลายๆส่วนด้วยการรวมถึงผู้มีจิตศรัทธาที่บริจาคนะครับด้วยความตั้งอกตั้งใจที่อยากจะมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับขอบคุณประชาชนทุกๆทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมกันนะครับต่อไปนี้นะครับเราก็จะมีแนวทางในการดำเนินกิจกรรมนะครับว่าบุญประเพณีกุ้มข้าวใหญ่นะครับของอำเภอประจักษ์ศิลปาคมจะต้องใหญ่สมชื่อตลอดไปนะครับในโอกาสนี้นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล อำเภอประจักษ์ศิลปาคมเราได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับจากท่านสสดรธีรชัยแสนแก้วซึ่งถือว่าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับใจดีนะครับมีความเอาใจใส่มีความเป็นห่วงใยต่อพื้นที่อำเภอประจักษ์ศิลปาคมเราเป็นอย่างดีนะครับวันนี้ท่านก็ได้มาเป็นประธานให้เรานะครับในโอกาสนี้นะครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านสสดรธีรชัยแสนแก้วนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้กล่าวเปิดกิจกรรมหมอลำวัฒนธรรมประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ของอำเภอประจักษ์ศิลปาคมขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่าน นายอำเภอประจักษ์ศิลปาคมท่านนายอำเภอสุรเชษฐ์ไขโพ หัวหน้าส่วนราชการ ทุกท่านท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนท่านผู้นำท้องถิ่น แขกผู้มีเกียรติญาติมิตรพี่น้องที่มาร่วม รับฟังมหรสพ ทุกท่าน วันนี้ นับว่าเป็นโอกาสดีที่พี่น้องชาวอำเภอประจักษ์ นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นอำเภอเล็กๆเพียงสามตำบล พวกท่านอย่าลืมนะครับว่ากว่าจะมีการจัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่ในวันนี้เนี่ย ถ้าไม่มีผู้นำที่ดีอย่างท่านนายอำเภอสุรเชษฐ์ไขโพเนี่ย รวมศูนย์ ให้กับหน่วยงานราชการตลอดจนพี่น้องประชาชนและผู้นำชุมชนไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชน ท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านลักษณะปกครองท้องที่และท้องถิ่นทั้งหลาย รวมทั้งพี่น้องครูบาอาจารย์ทุกหมู่เหล่าได้รวมพลังกันโดยเฉพาะพี่น้องประชาชน ผมมีความตั้งใจตั้งนานแล้วเพราะว่าท่านนายอำเภอได้มีการบอกเล่า ให้ฟังตั้งแต่นานมาแล้วหลายเดือนมาแล้วบอกว่า อย่างไรก็ตามแต่ ขอให้ท่านสสธีรชัย นะครับได้เดินทางมาร่วมงาน จริงๆแล้วถ้าหากว่า